มัดรวมผลิตภัณฑ์ HERBITAGE มีอะไรน่าใช้กันบ้างมาดูกันค่ะตัวแรกวิตามินซีนะคะเขามี 2 สูตรนะคะ วิตามินซี 2 สูตรต่างกันยังไงมาดูกันค่ะ ทั้ง 2 สูตรเป็นวิตามินซีผสมสดนะคะ ใครที่กลัววิตามินซีที่ใช้อยู่มันจะเสื่อมสลายก่อนมาถึงมือเราไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นแบบผสมสดเขาให้มาผสมเองค่ะ ข้อแตกต่างระหว่างสีส้มกับสีม่วงต่างกันยังไงใช่ไหมคะ สีส้มเนี่ยมันเป็นวิตามินซี active วิตามินซีนะคะ วิตามินซี L ascorbic acid สูงถึง 15%นะคะ และยังมีสารอื่นที่ทำให้ช่วยให้ผิวสว่างด้วย พวกสารสกัดมะหาดเคยได้ยินไหม สารสกัด dihydroxyresveratrol ตัวนี้เป็นสารสกัดมะหาดที่คิดค้นด้วยคนไทยนะคะ ตัวนี้มันเป็นตัวที่เด่นมากๆที่ต่างประเทศเขาไม่มีกันด้วยนะ แต่ถ้าใครที่เป็นสิวหรือผิวอ่อนแอมากๆค่ะ แนะนำเป็น derivative วิตามินซีจะดีกว่าค่ะ ตัวนี้จะเป็นวิตามินซีที่ ตัวนี้จะเป็นวิตามินซีที่เหมาะกับคนเป็นสิวมากกว่าค่ะ คอนเซปต์ของวิตามินซีของ HERBITAGE ก็คือยังเป็นแบบผสมสดทั้ง 2 แบบนะคะ ใครที่กลัวว่ามันจะเสื่อมสลายก่อนไม่ต้องกลัวนะคะ เขาทำมาให้แล้วคิดมาให้แล้วค่ะว่าแบบนี้ดีที่สุดค่ะ วิตามินซีที่เขาใช้ในขวดสีม่วงนะคะ เป็น 5% โซเดียม ascorbyl phosphate ค่ะ ตัวนี้จะระคายเคืองน้อยกว่านะคะ เหมาะกับคนเป็นสิวแล้วก็ช่วยเรื่องรูขุมขนกว้างได้ดีมากๆค่ะ เรตินอลเขาก็ไม่แพ้ใครนะคะ เขามีให้ 2 แบบนะคะ ก็คือแบบสำหรับมือใหม่แล้วก็แบบสำหรับผู้แบบช่ำชองเชี่ยวชาญเรตินอยด์มาแล้ว ถ้าใครที่ศึกษาเรื่องเรตินอยด์เรตินอลมานานนะคะ จะรู้ว่าเรตินอลเนี่ยเข้มข้นกว่าเรตินอลถึง 10 เท่าค่ะ ดังนั้นการที่เขาใช้เรตินอลเข้มข้นขนาดนี้มันเห็นผลไวกว่าแน่นอนค่ะ แกะไม่ออก แกะใหม่ก่อนนะ อันนี้ยังไม่ได้แกะ ขวดสีขาวนะคะ เป็นความเข้มข้น 19%ค่ะ เหมาะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หัดใช้เรตินอยด์นะคะ ให้ใช้สีขาวก่อนนะคะ สักเดือน 2 เดือนค่ะ ถ้าหน้าเตรียมพร้อมดีแล้วค่ะ มั่นใจว่าไม่แสบลอกค่ะ ค่อยขยับไปเป็นสีเขียวนะคะ ขวดสีขาวเนี่ยมีความข้น ขวดสีขาวมีความเข้มข้นอยู่ที่ 0.05% นะคะ เป็น encapsulated ด้วยเพื่อป้องกันการสลายนะคะ ส่วนขวดสีเขียวมีความเข้มข้นอยู่ที่ 0.1% ค่ะ อันนี้จะทำให้เห็นผลไวมากๆค่ะ ดังนั้นมือใหม่ก็สีขาวไปก่อนนะจ๊ะ ใช้สักเดือน 2 เดือนแล้วค่อยขยับไปเป็นสีเขียวนะคะ ส่วนตัวที่แบบอยากอวดมากก็คือขวดสีเงินตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวลดฝ้าที่แบบเสียงลือเสียงเล่าอ้าง ดังไกลมาจากแอปอื่นค่ะ ถ้าใครที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์นี้จะรู้ว่าที่บ้านอื่นนะคะ บ้านอื่นนะเขาฮอตเขากรี๊ดเขากรี๊ดกันบ้ากับตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใส่สารกดการสร้างเม็ดสีไว้หลายตัวมากๆ และที่สำคัญคือลดฝ้าเห็นผลไวมากๆด้วยค่ะ ถ้าใครเคยใช้จะพูดตรงกันว่าสารสกัดเขาดีมากค่ะ ใส่มาเข้มข้นถึง 45.5% เลยนะในขวดสีเทานี้ค่ะ จริงๆต้องเรียกขวดสีเงินปะ <laughs> และสุดท้ายก็ขายดีไม่แพ้กันค่ะ นั่นคือตัวให้ความชุ่มชื่นหรือตัวช่วย skin barrier ค่ะ ใครที่ผิวอ่อนแอผิวแพ้ง่ายนะคะ อยากได้ตัวมอยเจอไรเซอร์ที่ดีนะคะ ในนี้เขาใส่มาให้ครบแล้วตัวนี้ทำให้โครงสร้างผิวแข็งแรงค่ะ ให้ skin barrier แข็งแรงค่ะ แล้วถ้าใครรู้จักแบรนด์นี้มานานจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเขาทุกตัวค่ะ สารที่เลือกมาใส่คือมีงานวิจัยรองรับทั้งหมดเขาถึงได้เลือกมา กว่าที่จะมาอยู่แต่ละขวดได้คือเขาคิดแล้วคิดอีกมาดีจริงๆค่ะ ใครอยากได้ตัวไหนเลือกเลยนะคะ HERBITAGE ชื่อนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ